ย้อนเส้นทางรักก่อนลดสถานะเป็นแค่พี่น้อง ย้อนเส้นทางรักโอ๋ภัคจีราอดีตสามีทำเอาแฟนๆใจหายไปตามๆกัน เมื่อโอได้ออกมาแจ้งข่าวเรื่องสถานะชีวิตคู่กับสามีทายาทห้างทอง เฟียสมัทุกรที่เปลี่ยนไป ซึ่งโพสต์ดังกล่าวโอได้ระบุว่า ตอนนี้เธอกับฝ่ายชายได้ลดความสัมพันธ์จากคู่ชีวิต เหลือไว้เพียงแค่คำว่าพี่น้อง พร้อมแจ้งความประสงค์ชัดเจน ที่จะไม่ขอให้สัมภาษณ์ หรือพูดถึงเรื่องนี้ที่รายการไหนอีก หากย้อนเส้นทางรักของทั้งคู่นั้น เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง หลังจากบ่มเพาะกันมานานกว่า สาม ปี ก็ได้จัดงานวิวาห์อย่างยิ่งใหญ่ที่โรงแรมแมนดารินโอเรียนเต็ล โดยฝ่ายชายได้หอบสินสอดทองคำ สองร้อย บาท พร้อมด้วยเงินสดจำนวนหนึ่ง ชุดเครื่องเพชร และแหวนเพชรสี่กะรัต มีแขกมาร่วมงานกว่า หนึ่งพัน คน จะเรียกว่าเป็นงานแต่งงานที่อลังการที่สุดในยุคนั้น เพราะนอกจากสื่อไทยจะให้ความสนใจแล้ว งานแต่งงานของทั้งคู่นั้น ยังได้ตีพิมพ์ลงหนังสือพิมพ์ชื่อดังของประเทศจีนอย่าง เอเชียนิวไทม์ พศ สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง อีกด้วย ซึ่งหลังจากแต่งงาน ทั้งคู่ได้ไปฮันนีมูนกันที่อิตาลี โอ๋ภัคจีราและเฟียสมัทุกร รู้จักกันผ่านการแนะนำของน้องสาวฝ่ายชาย คือโมนภัสนัน ซึ่งดาราสาวเคยให้สัมภาษณ์ไว้ว่า ที่โอเลือกที่จะแต่งงานกับพี่เฟียส เพราะอยู่ด้วยกันแล้วมีความสุข เขายอมเราทุกอย่าง ให้อภัยและมีจิตใจที่ดี ต่อมาเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า โอ๋ภัคจีราและเฟียสมัทุกร ได้มีทายาทด้วยกันหนึ่งคน พร้อมตั้งชื่อลูกสาวว่า น้องแสนดี เด็กหญิงแสนดีพศวงศ์ ทั้งนี้เมื่อช่วงต้นปีที่ผ่านมา เคยมีข่าวเมาส์เพจชื่อดัง ออกมาโพสต์คำใบ้ว่า สามีภรรยาคู่หนึ่งเลิกกันเงียบๆ แต่ยังทำหน้าที่เป็นพ่อที่ดีของลูก ฝ่ายหญิงเป็นสาวมั่นทำงาน ไม่ค่อยลงรูปสามี แต่ถ้าเห็นไปไหนมาไหนด้วยกันคือสร้างภาพ ส่วนฝ่ายหญิงตอนนี้น่าจะมีคนใหม่แล้ว ก่อนที่ทั้งโอ๋ภัคจีราและเฟียสมัทุกร จะลงรูปคู่ และแคปชั่นสุดสวีทสยบข่าวรักร้าว กระทั่งเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคมที่ผ่านมา ดาราสาวได้ออกมาโพสต์ข้อความผ่านอินสตาแกรมว่าได้เปลี่ยนสถานะกับสามีเฟียสแล้ว และไม่ขอให้สัมภาษณ์ใดๆอีก